สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาว ครึ่งเดือนหลัง ของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่ามันมีดาวอะไรขยับไปแบบไหนบ้างนะคะ สำหรับลัคนาราศีกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดาวขยับในช่วงครึ่งหลัง ก็ตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์นะคะยกเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พระอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชค พระอาทิตย์ของชาวกันเป็นวินาศ เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานแบบฉับพลัน แต่เป็นไปในทิศทางของราชาโชค หรือถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวินาศ ก็คือทางไกล ออนไลน์ การแก้ไขปัญหานะคะ จะเป็นวิเคราะห์นโยบายและแผนจัดการปัญหาในหน่วยงานนะคะ เป็น เอช อาร์ หรืออะไรพวกเนี้ยก็ต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จงานการที่มันอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดการโครงการเป็นผู้วางแผนงาน เป็นผู้จัดการอุปสรรคทั้งหลายอ่ะเป็นฝ่ายส่งเสริมเป็นฝ่ายสนับสนุนเนี่ยก็ต้องมองว่าเป็นราชาโชคแล้วล่ะ หรือคนที่ไปเกี่ยวกับงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอ่ะเป็นราชาโชคทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศเป็นงานที่เป็นอริวินาศมรณะเป็นนะคะ แล้วเข้าไปกุมคู่กับอะไรคู่กับพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนสุภะและการเงิน งานเกี่ยวกับวินาศจะทำเงิน งานที่ไกลบ้านจะทำเงิน งานที่เดินทางลำบากจะทำเงิน งานที่เหนื่อยยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี จะทำเงินและพลิกโชคให้ งานที่เหน็ดเหนื่อยมานาน สำหรับชาวลัคนาราศีกัน ออกแนวประสบความสำเร็จนะคะ หลายคนในช่วงระยะเวลานี้บอกประสบความสำเร็จอะไร แอดกำลังตกงาน กำลังเปลี่ยนงาน กำลังรับซองขาว ก็ซองขาวเนี่ยเป็นราชาโชคแล้วเมื่อดาวมันเปลี่ยน แอดจะบอกให้ว่าพอซองขาวเป็นราชาโชคแล้วดาวอะไรจะเดินต่อดาวสู่พระค่ะ จะเดินเข้าเรือนวินาศในเรือนต่อไป ต้องกลัวไหมล่ะ มีอะไรเราก็ต้องเผชิญหน้า สำหรับคนที่รู้สึกว่า เอาช่วงระยะเวลาที่โดนซองขาว แอดมินตกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน ขอให้ออกมาแบบ เจ้าตาออกมาแบบถูกต้องนะ เราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันคิดคดทรยศทุจริตทำงานผิดกฎหมายอะไรก็ตาม ถ้าถูกต้องเนี่ยแอดบอกว่าคุณเจริญรุ่งเรืองในครั้งหน้าแน่ๆ ส่วนคนไม่ได้เปลี่ยนก็มีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการงานกระทันหันนะคะ พระอาทิตย์เข้าอย่างนี้เนี่ยมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระทันหัน เพราะว่าดาววินาศเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะ หลายคนบอกแอดชงหวานหรือเปล่าเนี่ย แอดไม่ได้ชงหวาน บางคนช่วงระยะเวลานี้ตกงงตกงานแต่ปรากฏว่ามีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีโอกาสกลับมาสร้างการงานของตัวเองใหม่ นะคะ ก็คือดาววินาศเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนี่แหละ มีโอกาสกลับมาสร้างผลงานหรืองานแปลกแตกต่างของตัวเองใหม่ โดยเฉพาะงานที่ตัวเองปรับปรุงแก้ไขทำงานคนเดียวมันเลย วินาศกัมมะเป็นราชาโชค งานที่ทำงานคนเดียวประสบความสำเร็จ งานที่คนอื่นทำไม่ได้ คุณทำได้ งานที่บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ในหมู่บ้าน มีคนทำอย่างเงี้ยคนเดียวนะคะ ต้องบอกประสบความสำเร็จ งานทุบทำลายงานที่สร้างความเสียหาย เช่นระเบิดตึกระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะคะ งานที่แบบต้องไปจู่โจมทิ้งระเบิดลงบนเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย ประสบความสำเร็จ งานที่ต้อง เขาเรียกว่า ตรวจตราประชาชนนะคะ พวกตำรวจตั้งด่านขนส่งตั้งด่านอะไรต่างๆก็ตามที่มันทำให้เกิดเรื่องของความหงุดหงิดขัดเคืองใจ แต่ว่ามันเป็นการงานที่ถูกกฎหมายนะ ระยะเวลานี้ก็มีโอกาสสำหรับบางคนเนี่ย ดาวเป็นราชาโชคขนาดนี้มันต้องได้ไปเดินทางศึกษาดูงานงานการต่างประเทศ หรือระยะเวลานี้อย่าว่าตกงานนะ ลาออกมาเอง นะ อยากเป็นอิสระก็ได้ แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยคงจะมองเห็นหนหนทางแล้วล่ะแอดมองอ่ะ เพราะว่าพระศุกร์ยังอยู่ในเรือนกัมมะอยู่เลยนะคะ แล้วพระพุธเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนตัวตนมันเข้าลาภะและเป็นอุดมเกณฑ์มีความสุขจังเลยอ่ะ ฮะ มันทำมันมีมันมีความสุขเหลือเกิน มันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะ ทีนี้พระเกศอ่ะยกเข้าสู่ราศีมังกรในเรือนปุตตะ นะคะ พระเกศเข้าสู่ราศีมังกรในเรือนปุตตะก็บอกว่าลูกเต้าโอ้โหพูดเก่งเหลือเกินนะคะ ในระยะเวลานี้แล้วก็บางคนก็พูดมากนะคะ บางคนก็ฉลาด บางคนก็นำมาในเรื่องของเขาเรียกว่า มาช่วยสอนเจ้าชะตาให้ทันสมัยทันเทคโนโลยีบางทีลูกๆสอนเล่น Facebook YouTube TikTok ปรากฏว่าเจ้าชะตาไปเต้นยึกยึกยักยักอ้าวมีคนติดตามเป็นแสนก็มีสองแสนก็มีสามแสนก็มีบางคนตามแอดเนี่ยตัวเองมีคนติดตาม ห้าหกแสนแต่แอดไม่รู้รายได้ของ TikTok นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้พระเกศมีโอกาสกระตุ้นให้เจ้าชะตาทำตัวเป็นเด็กได้ หรือทำตัวทันสมัยใหม่อยู่ในยุคสมัยนี้กับเด็กๆคือทันเด็กอะนะคะล้ำสมัยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ช่วงระยะเวลานี้อยากทดลองอยากทำนู่นอยากทำนี่แบบเยอะอะแล้วบอกเลยว่ามันมันมันตรงข้ามกันระหว่างลาภะปุตตะยิ่งทันสมัยเท่าไหร่ยิ่งเปิดโอกาสให้ตัวเองค้นพบ สิ่งต่างๆที่มันล้ำจากที่ตัวเองเคยทำอะ ยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งได้เงินทองนะคะ ลัคนาราศี ลัคนาราศีกัน ช่วงระยะเวลานี้มันมีโปรเจกต์นะคะ บางคนมีโปรเจกต์ที่รื้อของเก่ากลับมาทำใหม่นะคะ แล้วมรณะเป็นเกษตรนะคะ รื้อของเก่ามาทำใหม่ หรือมีเรื่องของมรดกพกห่อในเรื่องเรื่องระยะเวลานี้นะคะ ที่พูดคุยเจรจากันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ สนับสนุนนะ พอพระเกศขยับเนี่ย แอดมองว่ามันลันไปอย่างนี้เลย เนี่ยลันไปอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยดาวมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เจ้าเรือนปุตตะอยู่อริ เจ้าเรือนอริอยู่ปัตตานี เจ้าเรือนปัตตานีอยู่สุภะ เจ้าเรือนสุภะไปอยู่กัมมะ เห็นไหมคะ เจ้าเรือนกัมมะมาอยู่ลาภะ โอ้โห เป็นดอกไม้เลย เพราะฉะนั้นมันเป็นลูกโซ่ ดังนั้นพอพระเกศเข้าเรือนนี้ปุ๊บ นะคะ หลายๆเรื่อง เขาเรียกว่าราบรื่นขึ้น เพราะมันเป็นลูกโซ่ ดาวเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกันไปนะคะ ไม่ขาดตอน เพราะฉะนั้นมันส่งผลการงานใหม่ๆ ส่งผลให้เกิดโชคลาภ การงานใหม่ๆ ระยะเวลานี้ยิ่งส่งผล อ่า ยิ่งเขาเรียกว่าอะไร ยิ่งเจ้าชะตาตั้งอกตั้งใจทำ การพูดการเจรจาบันดาลเรื่องของความสำเร็จ เห็นไหม พระเกศเข้า ทุกเรื่องเนี่ย เจ้าชะตาจะกลายเป็นคนที่แบบลุยลงมือคิดสร้างสรรค์ ทำสิ่งแปลกใหม่ ทำของยากให้เป็นของง่ายนะคะ แต่บางทีระวังนะ บางคนซับซ้อนกว่านั้น คือทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไปอีกนะคะ ให้ระวัง บางอย่างมันไม่ควรจะยากนะคะ ก็ไปทำให้มันยากซะงั้นนะคะ มันมีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกตอยู่ในเรือนนี้ระวังลูกน้องเกเร ทำอะไรแปลกๆ ระวังขยันเกินหน้าที่ เช่นแบบสั่งให้ไปเอาน้ำหนึ่งแก้ว มันก็ด้วยความเก่งกาจฉลาดของมัน มันก็เอาน้ำมาทุกสีเลย เปิดให้ด้วย เสียไหม น้ำเสีย เคย คือต้องบอกว่าบางเรื่องเนี่ย ต้องควบคุมพฤติกรรม ลูกน้องบริวารอาจจะมีความคิดแปลกๆ ล้ำๆ หรือพูดมาก หรือแบบว่าเหมือนพวกคนกินยาบ้า ขยันเกินหน้าที่นะคะ ทำงานนอกคำสั่ง แล้วสุดท้ายเสียหาย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะ แม้อะไรหลายๆอย่างดีเนี่ย อาจจะต้องดูแลลูกน้องอยู่ ไอ้เวลาเรื่องสอนที่ดีๆนะ มันอืดกระอืดกระอืดกระอืดไม่ค่อยทำหรอก แต่ถ้าเรื่องที่มันคิดเองเออเอง แล้วมันไม่ค่อยดีเนี่ย จะโอ้โห ทำเก่งทำไวนะคะ มันอะไรที่สั่งไม่ทำ ไอ้ที่ทำเนี่ยไม่ได้สั่ง เดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ต้องถามว่า มีโชคจากการเสี่ยงดวงไหม ปุตตะมันอยู่ในเรือนอริอะนะคะ ก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องมีคนที่ ต้องมีคนที่ร่วมกันซื้อนะคะ แอดเห็นด้วยกับหวยเกษียณมากเลยที่ว่าซื้อแล้วมีเงินเก็บไปจนอายุหกสิบอะไรเนี่ย อยากให้มันออกเร็วๆนะคะ อ่า ลูกช่องแอดจะได้ไม่มาบ่นว่าเสียเงินหวยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แอดว่าดีนะ แล้วก็ไม่ต้องไปบ่นเขานะว่าถ้าเกิดว่ามัน แต่มันไม่ได้เงินคืนมันเบิกเงินไม่ได้ เวลาซื้อหวยปกติมันก็เบิกเงินไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเงินมันไปกองกลายเป็นของเรา เพราะฉะนั้นหวยเกษียณนี่ดีมากนะ ช่วงระยะเวลานี้เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่เด่นเท่าที่ควร แต่ถามว่ามีไหม ก็ต้องบอกว่าพอมีนะ ลาภผลในแบบ ลาภผลในแบบที่เขาเรียกว่าลาภมันมาจากไหน ลาภมันมาจากเรื่องของการงาน ลาภผลมาจากตัวเองนะคะ แต่ถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันต้องแบบเพศตรงข้าม แต่การงานอะไรต่างๆให้โชคให้ลาภได้งานใหญ่ได้งานที่แบบดีได้งานที่หวังได้งานที่ตั้งใจนะคะ ก็คืออะไรก็ตามที่ยื่นไปประมูลไปเสนอไปวางแผนไปจัดการโปรเจกต์ใหม่ไป ลัคนาราศีกันย์ได้ดังประสงค์นะคะ งานเนี่ยถามว่ามันยังเครียดอยู่ไหม แน่นอนนะคะ วินาศเข้ากรรมะต่อให้เป็นราชาโชค เราเลี่ยงคำว่าวินาศไม่ได้ มันมีเรื่องของอุปสรรค มันมีเรื่องของการต้องแก้ไขปัญหา มันมีเรื่องของการต้องจัดการผู้คนในระยะเวลานี้โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ อย่าไปมีปากเสียงกับเขา พยายามเป็นคู่สมพลกับเขาให้มากนะคะ ไม่ขัดคอ อะไรก็ตามที่ไม่เห็นด้วย กัดปากไว้ เพราะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องรับปากแล้วทำเลยนี่นะนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเจ้าตาคุณเอาตัวรอดได้ เพราะหนึ่งกับหกเป็นคู่สมพล แล้วก็หกกับสี่เป็นคู่ธาตุน้ำ หนึ่งกับสี่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่า พูดจาในระยะเวลานี้ดึงเงินดึงทองดึงความสำเร็จมาให้ แต่ถ้าพูดทุกคำที่คิด บอกเลยวินาศเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเต็มกำลังเลย แต่ไม่ใช่แอดบอกว่า เอ้ย ถึงมีการเปลี่ยนแปลง ลัคนาราศีกันก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากในโอกาสหน้า เพราะเดี๋ยวพระศุกร์จะเดินอย่างนี้ รู้ดาวไว้แล้วไม่กลัวอะไร คุณคิดว่าดาวพระศุกร์ของคุณมีสัมภาระในบุพกรรมที่ดีมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า นะคะ เจ้าชะตา คนเรามีสี่กระเป๋า สี่สัมภาระที่ติดตัวมานะคะ สองกระเป๋าหลังคือเบื้องหลังที่เราจากมาจากภพชาติก่อนนะคะ กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา กรรมดีกรรมชั่วจากบุพกรรม กระเป๋าหน้าอีกสองข้าง กรรมดีกรรมชั่วจากกรรมปัจจุบันนะคะ ช่วยบรรเทาเบาบางในทุกเรื่อง ให้มัน smooth ขึ้นแก้ไขปัญหาได้มากขึ้น เขาเรียกว่า balance น่ะ สมมุติกรรมเก่ามันมากก็ตัวเราก็เอนไปข้างหลัง คุณก็เริ่มทำนะ คุณก็เริ่ม balance นะคะ ใน ในทิศทางของการเดินที่มันสบายขึ้น เบาขึ้น เทกรรมชั่วออกมากขึ้น ชดใช้กรรมชั่วได้มากขึ้น เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ทำกรรมชั่วใหม่เลยนะคะ เอาละนะคะ ทีนี้มาถึงดาวพระพุธละ พระพุธยกเข้าสู่ภพเรือนลาภะเป็นอุดมเกณฑ์และเป็นคู่ธาตุน้ำ คู่นี้อยู่ด้วยกัน โอ้โห นะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทที่แอดบอกอะนะคะ สามารถที่จะจัดการสิ่งต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ได้ด้วยการเจรจาจบลงที่ปากของคุณในการพูด ลัคนาราศีกันปากดีมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวมันหลุดออกจากการประชาสัมพันธ์ที่เป็นแบบวินาศและในช่วงที่ดาวก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแอดยังบอกให้ระวังปากคำแต่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์นะมันดึงทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายได้บางทีมันพลั้งเผลอนะคะเวลาเรามันพูดแล้วมันมันปากหลุดไปอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงการพิมพ์ไลน์หลายๆช่องด้วยนะก่อนยี่สิบเจ็ดอะระวังไลน์ตอบผิดไลน์ตอบผิดเฟสนะคะพอหลังยี่สิบเจ็ดพระพุธขยับพระพุธขยับเข้าเป็นคู่มิตรอะนะคะในเรือนนี้ส่งผลให้เจ้าตาในระยะระยะเวลานี้ขออภัยมีคนเกื้อกูลตัวเจ้าตาโดดเด่นนะคะไปไหนใครก็เห็นเป็นมิตรไปไหนไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็ให้งานการงานที่ดีการงานที่ประสบความสำเร็จการงานที่ไม่เป็นจ็อบสั้นจ็อบยาวการงานที่มีรายได้เข้ามาต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาที่ก่อนหน้านี้เมษาพฤษภายังเครียดอยู่เลยพอเริ่มเข้าครึ่งหลังมิถุนาเนี่ยเจ้าพระคุณเอ้ยเอาจริงๆอะตั้งแต่ต้นมิถุนานะคะเพราะดาวมีแบบตำแหน่งเริ่มมีตำแหน่งที่ดีละไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์เป็นเกษตรในเรือนสู่ผาผู้ใหญ่ปักหลักช่วยเหลือความรุ่งเรืองมาการเดินทางไปต่างประเทศมาเนี่ยมันดีมาตั้งแต่ตอนช่วงระยะเวลานั้นแล้วนะคะพอพระพุธเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะตำแหน่งเป็นคู่มิตรเนี่ยมาเจอกับพระอาทิตย์ก็ชอบ service ชอบดูแลผู้คนชักจูงหว่านล้อมเก่งไม่ว่าจะบริการเซลล์หรือการทำงานที่ต้องใช้ภาษาคำพูดการติดต่อสื่อสารนะคะเอาบางคนนะคะระยะเวลานี้ได้ได้มือถือใหม่ได้อุปกรณ์ใหม่ได้ iPad ได้ iPhone ได้นะคะอ่าคอมพิวเตอร์ใหม่นะเพราะฉะนั้นดาวคู่นี้เจ้าตาบางคนเป็นนักจิตวิทยาเป็นจิตแพทย์หรือเป็นผู้แก้ไขปัญหาเป็นนักพยากรณ์เป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้คำปรึกษาเป็นดีจงดีเจแบบพี่อ้อยพี่ฉอดได้การพูดการเจรจาดีในช่วงระยะเวลานี้แล้วพระพุธเป็นตัวเองอ่ะตัวเองก็ขยันที่จะได้โชคลาภในช่วงระยะเวลานี้พูดไปเจรจาไปอาจได้โชคลาภได้ความสำเร็จอีกละนะคะลัคนาราศีกันย์ตัวเจ้าตาเนี่ยต้องระมัดระวังช่วงช่วงระยะเวลานี้อย่าไปเล่นการพนันเงินทองเข้าช่วงนี้ต้องเก็บให้ดีเลยนะคะช่วงระยะเวลานี้จะทำอะไรก็ตามมันเรื่องลือเรื่องชื่อนะคะถามว่ามีคนอิจฉาริษยาเป็นปกติดาวพระเสาร์อยู่ในนาฬิคนที่อายุน้อยกว่าแหละนะคะและตัวเจ้าเรือนอริอยู่ไปอยู่ในเรือนปัตตนินะเล็งดวงชะตาถึงบอกไงสิงห์กับกันน่ะดวงคล้ายกันเพราะอะไรดาวยังไล่อยู่เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีปัญหามันมีอุปสรรคและมันพ่ายแพ้ด้วยความขยันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและความไม่กลัว ที่สำคัญเวลาเครียดเวลามีปัญหาอย่าลงด้วยการประชด ไม่ว่าจะประชดดาวประชดตัวเองประชดชีวิตประชดมันเลย บอกเลยว่า <laughs> คิดผิด เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละค่ะ มันไม่ไปเกิดขึ้นกับคนอื่น ลัคนาราศีกันช่วงระยะเวลานี้นะคะ แจ่มใสสนุกสนานเบิกบานฤทัย เพราะว่าดาวเนี่ยอยู่ในลักษณะที่เป็น องค์เกณฑ์นะคะ อ่า เป็นองค์เกณฑ์เนี่ยก็คืออยู่ใน ไม่ใช่องค์เกณฑ์เขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์นะคะ แล้วก็ ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จนะคะ พระศุกร์ ถ้าเกิดย้ายมาอยู่ในเรือนนี้จะเป็นองค์เกณฑ์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็แอดมองว่าทิศทางของชาวลัคนาราศีกันในเดือน กรกฎา ก็ยังคงเด่น เพราะฉะนั้นตอนนี้ปูทางนะคะ ทุกเรื่องกำลังปูทางไปสู่ทิศทางที่ดี ช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนตกงานไม่ว่าจะได้งานแบบไหนนะคะ งานชั่วคราว งานประจำ งานที่แบบเงินเดือนต่ำกว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการขยับให้มีผู้ใหญ่รู้จักเจ้าชะตาทำเต็มที่ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยๆหาไปเรื่อยๆ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องคว้าราชาโชคจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แล้วเอาตัวให้รอดก่อน แล้วจะเข้าสังคมใหม่ เปลี่ยนสังคม เจอคนใหม่ มีคนเชื่อถือ แล้วก็ประสบโชคลาภความสำเร็จด้วยคนที่แวดล้อมอยู่ นะ ถ้าคุณนิ่งในช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วส่งผลดีกับเจ้าชะตา มันจะผ่านเลยไปสำหรับคนตกงานนะคะ แน่นอนว่า ช่วงระยะเวลานี้คนอยู่ไกล คนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ย คุณมีแนวโน้มที่จะได้โชคลาภ ไม่ว่าจะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือเรื่องของการประสบความสำเร็จต่างๆที่มุ่งหวัง คิดหวังสิ่งใดงานใดที่ไปประมูลไว้บ้านไหนที่ไปกู้เอาไว้ อะไรที่อยากซื้อเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ นะคะ แล้วก็เวลาที่ดาวพระพุธอยู่ในเรือนลาภะ เจ้าชะตาก็ต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองอย่างสนุกสนานกดลงตะกร้าเพี้ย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 ตะกร้าเต็มไม่ให้กดละ Shopee บอกโอ๊ยตะกร้าแตกแล้วนะคะระวัง เพราะว่าต้นเดือนท้ายเดือนเนี่ยแอดบอกแล้วท้ายเดือนเนี่ยพระจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือนนี้แล้วคุณคิดดูลาภะตกเรือนมรณะ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเป็นหมอเป็นอะไรที่แอดบอกมา ก็ระวังการใช้จ่ายเงินแบบระเบิดระเบ้อด้วยการเข้าสังคมไปเที่ยวไม่ว่าจะทางใกล้หรือทางไกลโหเดินทางบ่อยมากนะคะ เลี้ยงเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเยอะแยะนะ ช่วงระยะเวลานี้ พฤหัสในภพเรือนที่เก้า ต้องบอกว่ายังคงเป็นคนที่ทิศทางชีวิต พอหลังจากที่ดาวทยอยออกเหลือพฤหัสกับมฤตยูเป็นครูผู้พิเศษ เพราะฉะนั้นมันมองว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้จะได้รับการยกย่องในแบบพึบพับ นะคะ ได้ตำแหน่ง ได้รางวัล ได้มีทางไกลเดินทางไกล ได้คบหาสมาคมกับคนความรู้ดี ผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเนี่ย อันนี้มาจากพฤหัสนะ เพราะฉะนั้นแทบจะมองไม่ออกเลยว่าลัคนาราศีกันนะกำลังเครียดเพราะพระราหูเล็งลัคนา ดาวต่างๆมันดีไง คุณต้องแยกตัวเองให้ได้ เหมือนคุณบอกว่า ถ้าอันนี้กับอันนี้มันทายแล้วขัดกันเป็นไง มันเข้ามาหาคุณทุกเรื่องค่ะ เรื่องร้ายก็เดินหน้าคุณต้องระวังตั้งรับ เรื่องดีคุณก็ต้องรับ ตั้งรับไม่ให้ตัวเองเหลิงนะ เชื่อแอดมินเถอะ พอเรามีสติเรารู้ตัวเราพยายามอยู่ตรงกลางกับทุกเรื่อง เรารู้ว่าไม่มีเรื่องดีและเรื่องร้ายเรื่องไหนอยู่กับเรานาน เราจะมีสติจัดการทุกอย่างไม่ว่าดีหรือร้ายอ่ะ ได้รอบคอบรัดกุมพอสมควรสมประโยชน์นะคะ ทีนี้นะคะมาแยกย่อยตัวเองในระยะเวลานี้นะคะ ของชาวลัคนาและราศี ราศี กันย์ ต้องบอกว่าตัวเองในระยะเวลานี้เนี่ย ต้นเดือนงานเยอะงานเข้ามั่นใจในตัวเอง มีทิศทางของการทำงานที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็หนักแน่นที่แอดบอกว่ามันแทบจะไม่มีโอกาสว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ตกงาน เพราะว่าดาวตัวเองน่ะอยู่ในเรือนกัมมะ ไม่อย่างนั้นเจ้าชะตาก็อาจจะแบบว่างานมันหนักมากเลยแอดมันเครียดมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ วันที่ สิบห้า มิถุนาพระอาทิตย์เข้าไปมันกุมกันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันส่งผลที่ให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จและสะดวกสบาย นะคะ ยกเว้นคนที่จะต้องตกงานย้ายงานโยกงาน แต่มันก็ไปเป็นทิศทางที่คุณไม่เสียเปรียบหรอกนะคะ หลังวันที่สี่ ต้องบอกว่าเกิดความสุข เกิดความสำเร็จ เกิดโชคลาภ เกิดรายได้เพิ่มเติม เกิดเพื่อนฝูงชี้ช่องทางให้กับเจ้าชะตานะคะ คอนเน็กชันดี การงานที่เล็งไว้ได้นะคะ ในเรื่องของการงาน เมื่อกี้นี้ตัวตนนะ การงานก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้เป็นไปอย่างดั่งใจ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ และเปลี่ยนแปลงในวันที่ สิบห้า สิบห้า ก่อน แล้วมา ยี่สิบเจ็ด นี่เป็นตัวเองเปลี่ยนแปลงนะ วันที่ สิบห้า มันจะเป็นเรื่องของการงานเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการปรับปรุง มีการ เขาเรียกว่ายกเครื่องในเรื่องของการงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้ แต่ทิศทางมันคือราชาโชคอะ แอดเหมามันไปในทิศทางที่ดีต่อให้มันเป็นวินาศ หรือบางคนระยะเวลานี้สอบแข่งขันสอบชิงทุนได้ไปทำงานต่างประเทศได้ไปดั่งที่หวังอะไรที่มุ่งหวังไว้มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของการงานขยับปรับเปลี่ยนมีชื่อเสียง นะคะ มีโชคในเรื่องของการงาน สิ่งที่หวังสิ่งตั้งตั้งใจจะได้รับนะคะ อะไรก็ตามระยะเวลานี้ถ้าบอกว่าดวงตกสุดและแอดพระอาทิตย์เป็นกาลีจร ได้ได้งานสั้นงานยาวงานชั่วคราวงานค้างคืนอะไรก็ทำนะคะ งานเป็นวันก็ทำในช่วงระยะเวลานี้พยายามเอาตัวเองออกสู่ออกสู่สายตาประชาชนให้มากนะคะ ให้มีคนมาพบมาเจอนะ เจ้าชะตาจะมีโอกาสที่จะรุ่งเรือง เพราะมันเป็นเรื่องของการเข้าสังคมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินระยะเวลานี้ต้องบอกว่า ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด การเงินเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็คือสุภะนะคะ การเงินก็จะจะเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทรัพย์สินก็มี บางทีเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ถ้าเกิดคุณเป็นทนายความหรือคุณกำลังฟ้องร้องอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การเงินในระยะเวลานี้ชาวลัคนาและในช่วงของครึ่งเดือนหลังเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันน่ะ ต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่น เขาเรียกว่ามุ่งมั่นฝ่าฟัน และสดชื่นด้วยในการจะทำอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะนะคะ เหมือนกับว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย โชคลาภจากเพื่อนมี โชคลาภจากการงานมี โชคลาภจากผู้มีอำนาจที่รู้จักดี ช่วงระยะเวลานี้กำไรดี แต่ว่างานเยอะมากนะคะ พอพระพุธขยับนี่ติ้งต้องบอกว่าโอ้โหมันรื่นกว่าเดิม ยี่สิบเจ็ด มิถุนารื่นกว่าเดิม ทั้งชื่อเสียง ทั้งการสร้างผลประโยชน์ ทั้งการสร้างงานสร้างอาชีพของตัวเอง ประสบความสำเร็จจากความรู้ความสามารถของตัวเองในหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เจ้าเสน่ห์โดดเด่น อ่ะ มาถึงเรื่องความรักต้องบอกเจ้าเสน่ห์โดดเด่นนะคะ แล้วมีความเป็นอุดม เขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์อะ ดาวพระพุธเป็นอุดมเกณฑ์หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด อะ ตัวตนเจ้าเสน่ห์ในช่วงระยะเวลานี้ระวังกะความฟุ่มเฟือยในความรัก ระวังการคุยกับคนหลายคนนะคะ ระวังการผิดทำนองครองธรรม ระยะเวลานี้ต้องจัดต้องมีวิจารณญาณในคนเข้ามาแหละนะคะ เขาเข้ามาด้วยเพราะอะไร เพราะเหตุใดนะคะ บางทีคุยกันทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รู้หรอกว่าเขามีคู่หรือไม่มีคู่นะคะ บางทีคุยกันมันรู้ที่ไหนล่ะ บางคนเดี๋ยวนี้ผ่านแอปเป็นไง ผ่านแอปเป็นไง วิดีโอนี่โหหน้าใสปิ๊งนะคะ ตรงปกไหม ก็ว่าตรงนะ ตรงกันข้ามอย่างเงี้ย แอดยังแซวตัวเองเลย โอ้ถ่ายรูปออกมาแหมหลงรักตัวเองเลยนะคะ ย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีเลย หน้าตาเราเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วชัดๆเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการออนไลน์ด้วย แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการวางแผนในระยะเวลานี้ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยแหละ วางแผนให้ดี เพราะมันถาม ถามแอดว่า ดาวพระศุกร์เนี่ย ต่อไปมันจะอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ ถ้าสมมุติว่าระยะเวลานี้เพิ่งพบเจอกันน่ะ การพูดคุยกับคนคนนี้มีโอกาสที่จะยาวไกลนะคะ มีโอกาสที่จะมีความสุข มีโอกาสที่จะวางแผนยิงยาว เพราะนั้นวางแผนได้นะคะ อย่าไปคุยหลายคนนะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ย ก็เนี่ย คู่ครองขยันมากนะคะ แต่เขาก็ support เจ้าตานะ support พอเป็น พอเป็นไม่ให้ว้าเหว่อะนะคะ อาจจะมีถกเถียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้ ลัคนาราศีกันย์เนี่ยต้องบอกว่า อย่าประชดนะคะ ห้ามประชด สมมุติว่าแฟนไม่มีเวลาให้ แฟนอยู่ไกล อยู่กันคนละที่คนละทาง แล้วระยะเวลานี้ดาวมันฟุ้งฟิ้งไง ดาวมันแบบว่ามีคนมาชอบเยอะ มีคนมาเมียงมอง มีคนมาแบบ โอ้โห ดีจังเนี่ย ระวังการประชดนะคะ เพราะว่า ดาวตัวเองอยู่ในเรือนซ่อนชู้นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ แล้วมันจะมีคนพยายามเข้ามาเป็นมือที่สาม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้อง ไม่ว่าจะเป็น มันพยายามมีคนเข้ามา แล้วจะบอกว่ามือที่สามอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชู้ ชู้สาวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนอริซึ่งเป็นเรือนพันธุของพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวญาติโกโหตุนะคะ ระวังเลย ต่อไปนะคะ อัน อันเมื่อกี้คือคนมีคู่นะ ต่อไปก็เรื่องของความ อ่า การรักษาสุขภาพและสุขภาพของเจ้าตา แน่นอนนะพระเสาร์อยู่ในเรือนอริ ลัคนาราศีกันย์ยังต้องระวัง ระมัดระวังกระดูก เล็บ ฟัน นะคะ การปวดศีรษะ ปวดแบบว่าโอ๊ยแค่มัดผมก็เจ็บไปตามรากผมหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เส้นองค์เส้นเอ็นนะคะ แล้วก็การยังควรต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุใจร้อนนะ ในเรือนมรณะมีคู่ชวูอยู่ด้วยในช่วงปลายเดือนนะคะ ระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม นอกนั้นดีหมด ลัคนาราศีกันย์ดูแลสุขภาพดูแลเรื่องความรักนะคะ ดูแลเรื่อง เรื่องปากของเราที่จะไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่ เพราะแอดบอกแล้วว่าระยะเวลานี้ผู้ใหญ่ให้คุณไงนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงเป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังขอบพระคุณการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกช่อง ส่ง Super Thanks นะคะ และแชร์คลิปให้แอดมิน ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ